ในปีพุทธศักราช 2542 โรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณธัญบุรี มีแนวคิดการพัฒนารูปแบบการดูแลผู้ป่วยมะเร็งระยะท้ายแบบประคับประคอง ปัจจุบันใช้ชื่อหอนี้ว่า หออภิบาลคุณภาพชีวิต หรือ Quality of Life Care Unit จัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์หลักคือ การเตรียมความพร้อมของผู้ป่วยและครอบครัว เพื่อให้กลับไปใช้ชีวิตในช่วงวาระสุดท้ายที่บ้าน และจากไปอย่างสงบ การดูแลผู้ป่วยจะมุ่งเน้นให้ผู้ป่วยได้รับความสุขสบาย บรรเทาจากอาการปวด และความทุกข์ทรมานต่างๆ นอกจากการดูแลด้านร่างกายแล้ว ผู้ป่วยจะได้รับการประเมิน และการดูแลที่ครอบคลุมทั้งทางด้านจิตใจ สังคม และจิตวิญญาณ เพื่อเป็นการเพิ่ม หรือคงไว้ซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้ป่วย ผู้ดูแล และครอบครัว มีการจัดการด้านสถานที่และสิ่งแวดล้อม เพื่อเอื้อต่อการเยียวยา ภายใต้แนวคิด Second Home บ้านหลังที่สองของผู้ป่วยมะเร็ง โดยจัดสถานที่และห้องต่างๆไว้ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ป่วยและครอบครัว เช่น ห้องครัว ห้องรับประทานอาหาร ห้องปฏิบัติกิจทางศาสนา ห้องศิลปะบำบัด ห้องให้ความรู้และเตรียมความพร้อมสำหรับผู้ดูแล ห้องธนาคารเครื่องมือ สำหรับผู้ป่วยที่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์เมื่อกลับไปอยู่ที่บ้าน การดูแลในหออภิบาลคุณภาพชีวิต จะมีการดูแลแบบบูรณาการ หรือ Integrated Cancer Care ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้ป่วยและครอบครัว เช่น กิจกรรมศิลปะบำบัด ได้มีการนำศิลปะบำบัดมาผสมผสานกับกระบวนการให้คำปรึกษา ให้ผู้ป่วยสามารถยอมรับกับสภาวะที่กำลังเผชิญ เข้าใจและค้นหาความหมาย ความต้องการที่แท้จริงของชีวิต ได้จัดการกับสิ่งที่ค้างคาใจ ได้ทำในสิ่งที่เป็นความปรารถนาครั้งสุดท้าย เพื่อเป็นการจากไปอย่างสงบ ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่คุ้นเคย และบุคคลอันเป็นที่รัก กิจกรรมสุนัขบำบัด จากการศึกษาพบว่า ผู้ป่วยที่ได้รับการดูแลในหออภิบาลคุณภาพชีวิต มีความเครียดลดลง และมีความสุขมากขึ้น เมื่อได้เล่นและทำกิจกรรมร่วมกับสุนัข เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง และมีคุณภาพชีวิตที่ดี